ชีวิตล่าสุด เสี่ยชัชสายเปย์ให้ตังสาวเกือบหมดตัว ให้ตังสาวเกือบหมดตัว ชีวิตล่าสุด เสี่ยชัชสายเปย์กลับมาขุดหน่อกล้วยประทังชีวิต หากใครที่ชื่นชอบในการเล่นโซเชียลคนมีหลายคนรู้จักหนุ่มฮอต เสี่ยชัชสายเปย์หรือนายธนสิทธิ์อายุ หกสิบ ปี หลังเจ้าตัวได้เปิดใจ ให้กับเรื่องราวสุดช้ำใจผ่านรายการดังที่ตนเองนั้นถูกผู้หญิงหลอก สุดท้ายกลายเป็นคนดังในกระแสเพียงแค่ข้ามคืนจนมีคนดังมีชื่อเสียง หลายรายต่างเข้าช่วยเป็นจำนวนมากจนได้มีเพลงเป็นของตนเอง โดยเนื้อเพลงผู้ชายสายเปย์แต่งโดยพยงผิวทองขับร้องและนำแสดงโดย เสี่ยชัชสายเปย์หรือธนสิทธิ์สุขเกตซึ่งเพลงดังกล่าวอยู่ภายใต้สังกัดนายพลเรคคอร์ดของพรพลชิมทวี ซึ่งเป็นค่ายเพลงอีสานที่กำลัง เป็นที่รู้จักกันในหมู่สาวกเพลงลูกทุ่ง ทั้งนี้เปิดภาพชีวิตความเป็นอยู่ล่าสุด นายธนสิทธิ์สุขเกตหรือเสี่ยชัชสายเปย์กับความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย แม้ที่ผ่านมาจะเคยมีชื่อเสียงจนได้มีเพลงเป็นของตัวเอง แต่เมื่อถึงเวลาล้มเสี่ยชัชก็ไม่ได้ย่อท้อต่อชีวิตยังคงสู้หาตังค์ด้วยตัวเองไม่เดือดร้อนใครจะเห็นได้ว่า เสี่ยชัชเองได้มีการผันตัวไปทำอาชีพขายหน่อกล้วย โดยมีการตระเวนไปตามสวนต่างๆ ขอขุดหน่อกล้วยมาจำหน่ายในท้องตลาด ซึ่งจากคลิปจะเห็นได้ว่า ตัวเสี่ยชัชเองใช้ชีวิตไม่ได้เรียบหรูกินง่ายอยู่ง่ายขยันทำมาหากินสุดๆ